สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนนิคมสร้างตนเองปราสาท2สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 9 ตำบลแนมุด อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ เปิดทำการสอน 2 ระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 193 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 12 คน โดยมีนายชัยพิชิตคนหาญเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนนิคมสร้างตนเองปราสาท 2 ได้ดำเนินงานตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 2 ดาว ดังต่อไปนี้ มีการประชุมร่วมกันวางแผน จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ให้ทุกฝ่ายจัดทำโครงการบูรณาการ กิจกรรมด้านคุณธรรม เข้าสู่โครงการต่างๆ ในแผนปฏิบัติการของโรงเรียน และการทำงานปกติของโรงเรียน มีการประชุมชี้แจง ให้ครูทุกคนรับทราบ และมีการมอบหมายผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน โรงเรียนดำเนินการค้นหาปัญหา มีการสำรวจปัญหา สาเหตุ และระดมความคิดของกลุ่มบุคคลแต่ละกลุ่ม ได้แก่ ผู้บริหาร ครูและนักเรียน เพื่อค้นหาคุณธรรมอัตลักษณ์ ซึ่งประกอบด้วย คุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียน และพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกของผู้บริหาร ครู และนักเรียน เพื่อมุ่งแก้ประเด็นปัญหาที่กลุ่มได้ค้นพบ โดยจัดทำประชุม ระดมความคิด นำคุณธรรมเป้าหมาย และพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกของทั้ง3ฝ่าย มาพิจารณาร่วมกัน จัดทำตารางคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน เพื่อให้แต่ละกลุ่มรับรู้ว่าต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้างในแต่ละด้าน โรงเรียนมีการจัดค่ายยุวชนคนคุณธรรม มีการจัดโครงการค่ายคุณธรรม จริยธรรมประจำปีการศึกษา 2564 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 เพื่อให้นักเรียนปฏิบัติศาสนกิจตามศาสนาที่ตนเองนับถือ มีคุณธรรม จริยธรรม และมีค่านิยมที่พึงประสงค์ ปฏิบัติตามระเบียบของโรงเรียน และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรโรงเรียน โดยได้รับความอนุเคราะห์จากคณะพระวิทยากร จากวัดป่าสมานมิตรให้ความรู้ โรงเรียนจัดกิจกรรม มีการบูรณาการกิจกรรม คืนคุณธรรมสู่ห้องเรียน ร่วมกับการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาต่างๆ และการทำโครงงานคุณธรรมของแต่ละห้องเรียน ที่นักเรียนได้ร่วมกันคิดและลงมือปฏิบัติจริง ในการแก้ปัญหาร่วมกัน เพื่อให้เกิดคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และลงมือปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ทำงานเป็นทีม โดยใช้กระบวนการกลุ่ม รู้จักการเป็นผู้นำผู้ตามที่ดี มีทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา ได้แก่ การประหยัดพลังงานไฟฟ้า โดยการปิดไฟ พัดลม และน้ำ เมื่อไม่ใช้งาน การเดินแถวไปทำกิจกรรมต่างๆ อย่างเป็นระเบียบ เรียบร้อย รักษาความสะอาด ทิ้งขยะลงถังขยะ ครูผู้สอนทั้ง 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีการบูรณาการคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เชื่อมโยงสู่เนื้อหาสาระในรายวิชาที่สอน รวมทั้งการปฏิบัติจริงผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่นการทำงานกลุ่ม การทำโครงงาน การศึกษาค้นคว้าอิสระตามความสนใจ ผสมผสานกับการมีส่วนร่วมในการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านโครงการ กิจกรรม เสริมหลักสูตรต่างๆของโรงเรียน และกิจกรรมอื่นๆ เพื่อเป็นการฝึกอุปนิสัยที่ดีให้กับนักเรียนตลอดเวลา มีผลงานโครงงานคุณธรรมระดับห้องเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยผู้บริหารชี้แจงให้รับทราบนโยบาย และรูปแบบการจัดกิจกรรมโครงงานคุณธรรมของห้องเรียน มอบหมายให้หัวหน้างาน ประชุมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมกันวางแผน การดำเนินกิจกรรม โดยให้ครูประจำชั้นเป็นที่ปรึกษาโครงงานคุณธรรม ทั้งนี้จะบูรณาการเป็นโครงการของห้องเรียน หรือในรายวิชา สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม และคุณธรรมอัตลักษณ์ ลงสู่กระบวนการจัดการเรียนการสอน เรียนรู้เพิ่มเติม มีการปรับปรุงและพัฒนาบริเวณโรงเรียน อาคาร สถานที่ ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ให้มั่นคงเพื่อความปลอดภัย สร้างสภาพแวดล้อมให้สะอาด ปลูกไม้ประดับให้ดูร่มรื่น สวยงาม บริเวณโรงเรียนมีป้ายพระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 และหลักธรรมในพระพุทธศาสนา ให้ผู้พบเห็นได้ข้อคิดเตือนใและนำไปใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต นักเรียนมีการพัฒนาตนเอง ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และมีการลงมือปฏิบัติโครงงาน ทำงานเป็นทีม โดยใช้กระบวนการกลุ่ม รู้จักการเป็นผู้นำผู้ตามที่ดี มีทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา รวมทั้งการปฏิบัติจริง
Thank